ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับหูและอุ้งมือของแมวอะไรกันเป็นแบบนี้ได้ยังไงถอดก็ไม่ออกอ่ะ
ให้ตายสิมีแมวจรจัดเข้ามาในบ้าน
เนอะ นี่หนูเองค่ะแม่ ทุกคนมองฉันอย่างกับว่าฉันเป็นแมวจริงๆเดี๋ยวนะอ๋อ เฮงนายนี่นายเห็นฉันเป็นแมวหรือเปล่านะ
เนาะลูกแมวนี่
เมีย ว
ฉันไม่มีอะไรให้แกกินหรอก
อ๋อ นายก็ด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
ทำไมแต่นายจำฉันไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ
อย่ามาเกาะกันสิเฮ้ย
ฉันไม่ใช่แมวนายเป็นเพื่อนฉันนะนายต้องจำฉันได้สิ เขาพาฉันมาที่บ้านของเขาด้วย
โชคดีนะที่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน หวังว่าฉันจะไม่เจอปัญหาอะไรที่พาแกมาที่นี่ด้วย ฉันมีสัตว์เลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ไม่ได้หรอกนะ
นี่นายเรียกฉันว่าสัตว์เลี้ยงงั้นเหรออ๋อ ใช่สินายมองไม่เห็นฉันนี่นา
อะชึบ
เฮ้ยอย่าถ่ายรูปฉันสิยะ
ฮ่าแกก็ดูน่ารักดีนี่
ถ้าหากนายรู้ว่า ฉันรู้สึกยังไงกับนาย อ๋อ
อะ ฉันนึกว่าเราควรจะจับแมวที่หัวซะอีก
ฉันไม่ใช่ ถ้าฉันไม่ทำตัวให้เหมือนกับแมวจริงๆแล้วก็ ข้างนอกเองก็อันตราย และฉันก็ไม่อยากจะโดนไล่ออกมาอีกครั้งด้วย
หืม
นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเอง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 แม่งเอ้ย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 
โอ้นี่แกชอบโดนลูบหัวงั้นเหรอ แล้วตรงนี้ล่ะแกชอบไหม
นี่มันอะไรกันนะหัวของฉันมันโล่งไปแป๊บหนึ่งเลย
ฉันรู้แค่วิธีเลี้ยงหมานะแต่กับแมวนี่ ฉันจะหาในอากูดูแล้วกันว่าฉันควรจะจับแกตรงไหน
ไม่เอานะหยุดเลยนะ
อ๋อเจอแล้ว ฉันล่ะอยากรู้จริงๆว่าแกจะตอบสนองยังไง
ตรงนั้นไม่ได้เว้ย
แอะ จู่ๆเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ย งะอะไรอะฮันน่า
นายมองเห็นฉันงั้นเหรอ
ฮะฮะฮะโอ้โหแมวตัวนั้น มันหายไปไหนปะแล้วทำไมฮันน่าถึงมาโผล่ตรงนี้ได้อะ
คนงี่เง่า
ทำการ ไตร่ตรอง ฮะ ว่าไงสบายดีไหม
นายโดนฉันทุบหัวจนสมองไหลกลับไปอยู่ที่ท้องแม่แล้วยังไงฮะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายทุกคนเห็นฉันเป็นแมวหมดเลยเนี่ย
เธอโคตรน่ารักเลย เนี่ยฉันเพิ่งฝันแบบนี้เธอดูเหมือนลูกแมวเลยอะ
แล้วนายก็มาจับก้นของฉันงั้นเหรอ
แล้วเรื่องนั้นมัน
ฉันคิดว่าสำหรับแมวมันก็คงจะรู้สึกดีแต่ว่านะนายควรไปหาตำรวจและขอขึ้นทะเบียนผู้กระทำผิดทางเพศ อยากดื่มน้ำไหม
หืม
ฉันจะไปซื้อที่ตู้ขายน้ำ นายรออยู่ตรงนี้ล่ะ
ครับครับ ฝันนั่นมันให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องจริงเลยฮะ เชี่ย บางทีผมอาจจะกำลังบ้าไปแล้ว ฟิลเตอร์เซลฟี่หน้าแมว
มันดูเหมือนกับที่นายเห็นในความฝันไหม
ฉันจะเก็บรูปนี้ไว้ยันเหลนบวชเลยคอยดู
เฮ้ย อย่าเซฟรูปนะ
เอาเลยนะอ้าปากนะ อืมอืม อืม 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 อืมที่รักอร่อยใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วจ้ะที่รักอร่อยมากเลย อืม กูเล่นอะไรของกูนี่จบคลิปจบคลิป